นกเป็ดน้ำมาเต็มหนองเลยจ้าทุกคนจ้าดูสินี่ มาเต็มหนองน้ำเลย มาทำไมเนี่ย มาทำไมเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย ดูสิ ดูสิเยอะแยะมากมายทุกคน แบบเล่นไม่กลัวน้ำเลยทุกคนจ้านี่หนองน้ำนะคะ หนองน้ำนะคะทุกคนนี่ เล่นอยู่กลางน้ำเลย นี่ เต็มเลยจ้าทุกคน เต็มเลยเต็มเลย ที่ไหวๆอยู่คือนกเป็ดนะคะทุกคน สนุกสนานบานตะไทยเลยทุกคน ดูสิ เยอะแยะมากมาย อุดมสมบูรณ์นะคะทุกคนนี่ ป่านะ ป่านะคะทุกคน ไม่บิน ไม่บินเลยทุกคนจะ ไม่บินเลย มันไม่กลัวแล้ว มันลึงคน ดูดิ นะคะทุกคนนู่น นู่นเต็มเลยนะคะทุกคน เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะทุกคน เห็นไหม เต็มไปหมดเลยนี่ นี่เข้าป่าหมดแล้วทุกคน หนีเข้าป่าหญ้าหมดแล้ว เล่นน้ำบานตะไทยเลยทุกคนเนี่ย นะคะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ทุกคนนี่อยู่กลางป่าเลยนะ ตรงบ้าน Maewhan นี่แหละ เล่นน้ำบานตะไทยไปเลย